อ่า
แล้วนี้จะไปไว้ตรงไหนเนี่ยวางไว้ข้างบนก่อนฮะ ขำตัวเอง สายไฟ โอ้ย
ใส่ช่องหนึ่งเลยนะ
อืม หาสายก่อน สายไฟอยู่ไหน สายไฟอยู่สิ
คีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดหนีเที่ยว เสียงเข้าวะ
ต้องทำนะ อยู่กันน้อยๆต้องทำนะ
อืม
ไม่ใช่แค่ดูนะ
เก่งแล้ว
เพราะสุดท้ายแล้วถ้าท่านไปเปิดร้านจริงๆท่านก็จะต้องทำเป็น ลองที่นี่ดีกว่าไปลองของเครื่องลูกค้า ถ้าท่านไปลองเครื่องลูกค้าเดี๋ยวท่านจะงานงอก
มันมี ของที่บ้านมีเครื่องของร้าน
เดี๋ยวบีเอาที่บ้านมีสองเครื่องมั้งเดี๋ยวกดดูให้
จะทำยังไง เปิดไม่ขึ้นจอไฟนี่เนี่ย จนหมดปัญญาหรือหมดทุกอย่างใส่ไปแล้วก็ยังไม่ทุกอย่างเช็คมาไม่ขึ้น เอาไปให้ช่างดูช่างว่าปกติ
อ่า ข่าวแล้ว
กลับมาถึงก็ไม่ติด ไม่มีจอเทสเนี่ยเมื่อจอเสียโอ้โห ไม่เอ้ย
จะเสียโซ่
เอาที่เข้าดิลองเข้าไปออดดิ
ว่าแสบ เจ๊ง เจ๊งเข้าไปออนไม่ได้
เอาดิกดเข้าไปออดดิ
ไม่ทันแล้ว
F2 อาจารย์
delete กดไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
กดไม่ทันแล้ว
รีสตาร์ทไหม
ปล่อยมัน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 
รอมันโหลดก่อน
ปล่อยมันปล่อยมัน
ฮาร์ดดิสก์ไปทิ้งไว้ไหนอะไม่รู้อะไม่รู้
ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายเดี๋ยวกินข้าวนี่มันเที่ยงแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายเรียนความสัมพันธ์ระหว่าง CPU Mainboard RAM
อืม
เรียนความสัมพันธ์ตรงนี้ก่อน
ครับ
เสร็จไปปุ๊บ เราก็จะไปเรียน BIOS กันต่อ นะความสัมพันธ์ก็น่าจะ
นี่ Windows 11เลยเหรอตัวนี้
ไม่ใช่
ใช่ไหม
10ไม่เหรอ
11
11เหรอ สิบ
11
ดูก่อน นี่ดูตรงนี้10กับ11มันเหมือนกันเลย
เหมือนกันนั่นแหละมันคือ Windows 7 นั่นแหละ
11 Pro
จริง Windows 10 Windows 11 เนี่ยมันคือ Windows 7